โอ้โหเช้าวันศุกร์น้าเล็กพามา จิบกาแฟชมไม้มงคลของน้าเล็กที่ เลี้ยงไว้อยู่ในสวนฮะ นี่คือกวักมรกตฮะ น้าเล็กก็มีทั้งเขียวและดำนะฮะ นี่ กวักมรกต ดำเนี่ยดูฮะ สีเขาจะแบบ สีเข้มเลยฮะนะ ส่วนสีเขียวก็จะชัดเจน นี่แหละไม้มงคลที่ ปลูกไว้ในสวนเรา
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็ ตื่นเช้ามา จิบกาแฟอีกแล้วนะ วันนี้พามาชมไม้มงคลสวยๆของน้าเล็กที่ปลูกเลี้ยงไว้นะก็ถือว่าเป็นไม้ที่ เลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะก็คือ กวักมรกตนั่นเองนะ เป็นไม้มงคลที่ ตามความเชื่อนะ ก็ว่ามัน เกี่ยวกับโชคลาภเงินทองว่างั้นเถอะ หรือว่าบางคนก็ปลูกไว้เป็นไม้ประดับสวยงามหรือว่า ไม้ ฟอกอากาศนะก็แล้วแต่นะ ส่วนน้าเล็กปลูกไว้เพราะว่าเป็นคนรักธรรมชาติเป็นคนรักต้นไม้นะชอบปลูกต้นไม้ นะ ต้นนี้คือกวักมรกตเขียวทั่วไปนะใบเขาจะสีเขียวแบบนี้ สวยงามฮะ ส่วนต้นนี้จะเป็นกวักมรกตสีดำนะสีใบเขาจะเข้มมากเลย นะ เข้มจริงฮะนะ ราคาก็ ค่อนข้างแพงกว่า เพราะว่าหายากกว่าแค่นั้นเองคือพวกนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรนะแต่ว่าเกี่ยวกับว่า มันน้อยมีน้อยมันก็หายากมันก็จะแพงนะธรรมดา อันนี้น้าเล็กเลี้ยงไว้เพาะจากใบนะ น้าเล็กเด็ดใบแล้วก็มาชำแล้วก็เกิดต้นใหม่นี่ครับ ส่วนตัวนี้ มีคนแบ่งปันให้มานะ ก็ได้ต้นเล็กๆมา ก็เลี้ยงมาเป็นปีแล้วเริ่มมีหลายใบแล้วเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ทีนี้ว่า น้าเล็ก มันมีก้านที่แก่อยู่ก้านหนึ่ง นะ เนี่ยน้าเล็กตัดไปแล้วเนี่ยตัดไปแล้ว แล้วก็เอาแต่ละก้านเนี่ยที่มีใบคู่เนี่ย ตัดเป็นคู่เป็นคู่เป็นข้อเนี่ย ชำใบไว้นะ นะใบสีดำๆอ่ะน้าเล็กชำไว้ ก็รอว่า มันจะสามารถที่จะงอกเป็นต้นใหม่ได้หรือเปล่า นะ แต่ ด้วยความเชื่อของน้าเล็กว่า มันก็เหมือนกันนะเป็นกวักมรกตเหมือนกัน ไม้สายพันธุ์เดียวกัน เพียงแต่ว่ามันมีสีดำกับมันมีสีเขียวแค่นั้นเอง นั้นการขยายพันธุ์พวกนี้มันก็น่าจะเหมือนกัน พ่อค้าแม่ค้าก็จะไม่บอกหรอกวิธีการขยายพันธุ์พวกนี้ เพราะว่า มันก็เหมือนกับการทำร้ายตัวเองอะถ้าเราบอกคนอื่นให้ขยายพันธุ์นะ ว่าขยายพันธุ์ง่ายแบบนี้โอ้โหแค่ตัดใบที่มัน เป็นใบแก่นะเอาไปชำ แล้วมันก็สามารถที่จะ งอกต้นใหม่ได้เนี่ย ถ้าเขาบอกงี้ก็เหมือนกับว่า เขาก็หมดทางหากินว่างั้นเถอะ เนี่ยน้าเล็กชอบทดลองชอบทำอะไรที่มัน ท้าทายความสามารถตัวเอง นะแล้วก็ทำได้นะ เนี่ยเราอยากได้ต้นเล็กๆสวยๆแบบนี้เนี่ยต้นเล็กๆมาใส่กระถางเล็กๆเราก็ ตัดใบมาชำมันก็จะได้ ต้นเล็ก แล้วก็ใส่กระถางเล็กๆสวยๆวางตามมุมต่างๆเพราะพวกนี้เวลาเราปล่อยไว้นานๆหลายปีนะมันก็จะเป็นกอใหญ่นะ ใบสูงยาวเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ย ก้านยาวเป็นเม็ด มันก็อาจจะไม่สวย อยากจะได้เล็กๆบ้างนะ ก็ไม่ยากก็แค่ตัดใบไปชำ ชำในดินหรือว่าชำในน้ำก็ได้ นะ นี่แหละฮะ ไม้ประดับเราต้องรู้นะ ถ้าเรารู้แบบนี้สบายใจฮะไม่ต้องกลัวว่า เลี้ยงไปแล้วจะไม่รอด เพราะมันขยายพันธุ์ง่ายอย่างนี้เอง สำหรับเช้านี้ก็พามาจิบกาแฟแล้วก็คุยกันเรื่องไม้มงคลที่ชื่อว่ากวักมรกตนะแนะนำถึงเรื่องของการ ขยายพันธุ์โดยการ ตัดใบหรือตัดกิ่งชำได้นะ นะสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ